นี่
เฮ้ยมันดำด้านปะ
เฮ้ย มันดำด้านพี่ แล้วมันเป็นแบบเหมือนพลาสติกโพลิเมอร์อะไรทุกอย่างมันจะ เกิดรอยนิ้วมือยากแต่ถ้าเป็นสีเขียวอะสีไฮไลท์เขาอะมันจะเป็นกระจกแล้วกระจกอะติดรอยนิ้วมือง่ายแล้วมันก็มีโอกาสที่จะเป็นอย่างนี้
ไม่ <laughs> เฮ้ยไม่มีหัวชาร์จว่ะ
ไม่มีหัวชาร์จหรอครับอันนี้เป็นของสัมมนาคุณพิเศษพิเศษมากๆ
ใช่
สำหรับผมโดยเฉพาะแต่ยังไม่หมดแค่นั้นครับพี่
เอาเรื่องวะ ยังไงครับ
มันมีของแถมสุดพิเศษอีก
มันพิเศษยังไงครับ
นี่ครับเป็น Xiaomi ซีรีส์แล้ว
สองอันนี้คือ
อันนี้คือกล่อง อะไรวะ
ตีมูลค่าประมาณแบบเบ็ดเสร็จของแถมอะประมาณ 7-8 พันได้
ใช่
ทำไมถึงเลือกใช้เสี่ยวหมี่
รอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรากำลังจะไปไหนกันครับน้องดิว
เรากำลังจะไปเทอร์มินอลครับ
ไปทำอะไรครับ
ไปเอามือถือ
เฮ้ย
ที่จองเอาไว้
มือถืออะไร
Xiaomi 14 ครับ
เฮ้ยนี่คือวันที่25
ของดี มี15
เงินเดือนออกพอดีเลยดิ
ใช่เลยโอ้โหได้เวลาจ่ายแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนรับของกันครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเรากลับมา unbox ที่ออฟฟิศนะ
โอเคครับ
ท่านนั่นเนี่ย
ผมว่ากันเนาะพี่ กลัว ขอก่อนหน่อย ปกติขึ้นมาคือไม่เคยโดนมองจากข้างบน
ร้อยครับ ไปเดี๋ยวไปออฟฟิศกันดีกว่า
ครับไปดูกันว่ามันจะสวยแค่ไหน
มาครับกลับมาแล้วกลับมาจากที่
นะครับ
Terminal 21 เรามาแกะกล่องอะไรดีกว่าน้องดิว
ใช่ ครับอันนี้มือถือก่อน
มือถือก่อนเลย
นี่มือถือกล่องเป็นกล่องสีขาวถ้าเกิดเป็นรุ่น Ultra จะเป็นสีดำ อันนี้เป็นรุ่นเล็กรุ่นรองลงมา
ทำไมถึงซื้อรุ่นรองลงมา
เพราะว่าผมอะรู้สึกว่าแบบกล้องอะไรเงี้ยมันก็ดีแต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วอะ มันก็สู้กล้องมือถือไม่ได้เอ้ยมันก็สู้กล้องใหญ่ไม่ได้อยู่ดีแล้วผมก็คิดว่าอาจจะไม่ได้ใช้เต็มประสิทธิภาพขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเกิดจะใช้กล้องแบบให้มันเป็นกล้องจริงๆอะผมถนัดการถืออย่างนี้ถ่ายมากกว่า
อือฮึ อืม
ก็เลยอยากได้มือถือที่มันรู้สึกว่าไม่ใช่กล้องก็เป็นมือถือที่แบบ
อ๋อ อืม ก็เป็นมือถือ
กล้องสวย
มือถือจริงๆแล้วเขาบอกว่าเขา co-engineer with Leica
ใช่ก็จะได้ skin tone Leica
คืออันนี้สงสัยมานานแล้วมันไม่ใช่ชิ้นเลนส์ของ Leica ถูกปะ
มันไม่ใช่ชิ้นเลนของ Leica ครับแต่ว่า
แต่ว่า Leica มา
ใช่มัน collab กันอย่างเซนเซอร์อย่างเงี้ย
อ่า
เป็นเซนเซอร์ Leica
อ๋อแค่นั้นเลย
ใช่แต่ตัวเลนส์อ่ะถ้าจำไม่ผิดนะที่ไปหาข้อมูลมาก็เป็นของ Xiaomi แหละแต่แค่แบบว่าเซนเซอร์จะเป็น Leica
แล้วอันนี้คือซื้อความจุมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ความจุมีความจุเดียวครับก็คือแรม12 ROM 512
ก็คือความจุ512กิก
ใช่ครับ
อ่า
เขาแกะเลย
มันแล้วมันมีสีอะไรบ้าง
มันมีสีดำขาวแล้วก็เขียวแต่เขียวอ่ะมันจะเป็นข้างหลังมันจะเป็นกระจกเหมือนเครื่องเก่าผมจะให้รู้ว่าถ้าเกิดซื้อข้างหลังเป็นกระจกอ่ะมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะแตกแต่มันจะไม่พังหรอกมันจะไม่บุบมันจะแตกแล้วถ้าเกิดเปลี่ยนกระจกอ่ะมันซึ่งมันเปลี่ยนยากก็อาจจะแพงหน่อยซึ่งอันนี้คือ
อ๋อ
Xiaomi 11
11
ขอแกะเลย
แกะเลยดีกว่ามา
เจออันนี้น่าจะมีเคสอยู่ข้างใน
อ่าฮะ
มีเข็มจิ้มซิม
ซิม
แล้วก็มีเคส
คู่มือการใช้งาน
คู่มือต่างๆ เคสก็ นี่
ไม่เคสดูดีอยู่นะ
เคสดูดีเป็นเคสนุ่มเคสนุ่ม
ปกติคือที่เคยเห็นนะมันจะใช้เป็นแบบว่าเหมือนพลาสติก
เคสแข็งใสๆแล้วพอใช้ไปนานมันก็จะเหลืองแล้วก็มาถึงเวลา ตัวเครื่อง
นี่คือตัวเครื่องนะครับสีดำ
นี่ตัวเครื่อง สีดำ
ว้าว
ขออนุญาตแกะนะฮะนี่
เฮ้ยมันดำด้านปะ
เฮ้ย มันดำด้านพี่ แล้วมันเป็นแบบเหมือนพลาสติกโพลิเมอร์อะไรทุกอย่าง
เออว่ะ
มันจะ เกิดรอยนิ้วมือยากแต่ถ้าเป็นสีเขียวอะสีไฮไลท์เขาอะมันจะเป็นกระจกแล้วกระจกอะติดรอยนิ้วมือง่ายแล้วมันก็มีโอกาสที่จะเป็นอย่างนี้
มัน <laughs>
ผมก็เลยตัดปัญหาเฮ้ยดูไซส์เครื่อง
เอ้ยไซส์ต่างกันว่ะ
เป็น pocket ลงมาเลยแล้วขอบมันจะมน นิดเดียวนิดเดียวจริงๆ คล้ายๆกัน
ของผมคือไทเทเนียมไง
แต่ว่าสัมผัสมันไทเทเนียมอันเนี้ยอันนี้สัมผัสมันก็จะถูกกว่าหน่อย
<laughs>
แต่น้ำหนัก รู้สึกว่า ใกล้ๆกัน
เบากว่าปะใกล้ๆกันนะ
แอบเบากว่านิดนึงด้วย
เบากว่า
เบากว่าใช่ไหมครับแต่เครื่องดูใหญ่กว่านะ
คือถ้าดูเนี่ยดูจากตรงเนี้ยความหนาเหมือน
ความหนานะ
iPhone จะหนากว่า
หนากว่าแต่กล้องอ่ะจะโมดูลกล้องมันจะสูงกว่า
ใช่กล้องเขาทำเรียบสนิทเลยไม่เหมือนของ iPhone ที่มีเป็นเม็ด
เป็นตุ่มๆ
ชานมไข่มุก แต่ว่าความสูงก็สูงกว่า
จอสูงกว่านิดหน่อย
ใช่ส่วนความกว้าง เท่ากัน
เท่ากัน
เลย
แล้วมันมี system ใหม่ด้วยเป็นระบบใหม่เขาเรียกว่า
ก็คือ
Hyper OS ครับมันคือ OS ใหม่ของ Xiaomi แล้วใช้กับรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกซึ่งผมดูรีวิวมาเขาบอกว่าข้อดีของมันคือมันจะประหยัดพื้นที่ของ OS
อ๋อ
OS ที่ประหยัดมากขึ้นเลย
เฮ้ยไม่มีหัวชาร์จว่ะ
ไม่มีหัวชาร์จหรอครับ
แต่ว่าในกล่องอ่ะเขามีสายชาร์จเข้ามาให้นี่หัวชาร์จเป็นสีส้ม
ก็คือของ Xiaomi แต่รู้สึกว่าอันนี้สายมันจะสั้นกว่านี้
เข้ากับแบรนด์ ก็ประมาณเมตรนึงเป็น A to C
ครับ
เป็นหัว A to C นะ
ก็เป็นรุ่นเก่าอยู่เขา
เขาบอกได้กี่วัตต์
ผม อันเนี้ยได้สูงสุด120แต่ว่ามันต้องมีอะแดปเตอร์ด้วย
ซึ่ง
ซึ่งอะแดปเตอร์
คุณซื้อมาเพิ่มเหรอ
ไม่ได้ซื้อครับแต่ว่าถ้าใครอ่ะ pre-order มาเขาจะแถมให้
เราต้องใส่เคสอยู่วะไม่แต่ว่าสัมผัสมันโอเคอยู่นะบอกว่าดูคือเครื่องมันไม่หนักมากอันนี้ก็
ใช่
คือเขาติดฟิล์มมาให้แล้วปะ
ติ
ติดแล้วติด
ดแล้วติดมาให้ด้วย
ฟิล์มแล้วติดฟิล์มแล้ว ใช่นี่ไงติดฟิล์มมาแล้ว
เฮ้ยอย่าแกะได้อย่าแกะ เดี๋ยวไม่แกะ
<laughs> พอใส่เคสก็เครื่องหนาขึ้นมาหน่อยนึงแล้วที่สำคัญคือเคสเขาอ่ะมันยกขึ้นมาด้วยให้มันพอดีกับ ตัวเลนส์
อ๋อใช่อันนี้ได้อ้าว
อ๋อให้สายมาด้วย
ให้สายมาด้วย
แล้วสายเป็น A to C ป่ะ
A to C เหมือนกันครับเพราะอะแดปเตอร์มันเป็น A to C
เฮ้ย
นี่แล้วนี่120 โวลต์
วัตต์หรือโวลต์นะ
วัตต์หรือโวลต์นะครับ วัตต์โอเคโอเค
วัดอุ้ยแต่อันมันใหญ่ไปว่ะใหญ่มากเลยเวลาท่องเที่ยวมันน่าจะลำบาก
ลำบากที่อันเก่าใหญ่กว่านี้
อันเก่าใหญ่กว่านี้
ใช่ใหญ่กว่านี้อันนี้ถือว่าเล็กลงแล้ว
ในกล่องก็มีเท่านี้นะครับต่อมาดูของแถมเขาดีกว่าคุณ
ใช่
โอ้อวดนักหนาว่า
ของ
เสี่ยวหมี่เขาให้ของแถมมาเยอะมากเลยพี่
โอเค
ไหนขอดูหน่อยสิ
ของแถมอย่างแรกก็คืออันนี้
ขอ ดูของ แถมหน่อยดิ
ได้ของแถมแล้วอย่างแรก อย่างที่สองคือนี่ครับ
อะไรครับ
หูฟัง Redmi Buds 5 Pro แล้วมันเป็นตัวใหม่ตัวล่าสุดเลยไม่เคยใช้ไม่รู้มันดีหรือเปล่า
ปกติมีหูฟังไร้สายอยู่แล้วปะ
มีอยู่แล้วครับ
อ้าวอย่างนี้ก็ให้พี่ก็ได้ดิ
ให้ก็อาจจะไม่ได้แต่ว่าราคามันผมเช็คมา 4,000 นะพี่ <laughs>
<laughs>
แล้วก็อันนี้ทางร้านแถมมานะมันไม่ได้อยู่ในโปรนี้นะครับถ้าเกิดว่าซื้อที่แบบช็อปของ AIS อะไรเงี้ยเขาจะไม่แถมอันนี้ให้แต่ผมซื้อช็อปของ Xiaomi เขาบอกว่าเป็นกระเป๋าเป้สะพายหลัง
เออใช่เพราะตอน
แต่ว่ามันม้วนได้
ที่ไปถามมาเขาบอกว่าเป็นกระเป๋าเป้ใบใหญ่เลย
ใช่ใบใหญ่เลย
แล้วก็เลยงงว่าฮะใบใหญ่มันอยู่แค่กล่องแค่นี้เหรอวะ
<laughs>
ลองแกะปะล่ะ
อันนี้ขอแกะ
ขอแกะ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยคือแบบว่าไอ้เหี้ยมันจะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ขอดูเลย มันน่าจะเป็นทรงเนี่ยเป่าผ้าเป่าแบบเนี่ย นี่ครับ แล้วก็แบบม้วนเก็บได้ อ๋อ
อ๋อ
เป็นร่มชูชีพเอ้ยไม่ใช่
<laughs> อ๋อ
นี่อ๋อเอาไว้เก็บพวกแบบสมมติเราไปเที่ยวโดดน้ำเสื้อผ้าเปียก
ว่าน่าจะโดดเสื้อผ้าเปียกใช่
ใช่แล้วเราก็ใส่นี่ไง
เสื้อผ้าเปียกเลยในเนี้ย
ใช่
โอเค
แล้วก็ของแถม
ชิ้นที่สี่
ชิ้นที่สี่นะครับ
เป็นกระเป๋าผ้า
เป็นกระเป๋าผ้าของ Xiaomi ซึ่งสวยมากสวยนะผมชอบนะนี่ Lady Set
Redmi
Redmi
Redmi คือ
คืออีกแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์ลูกของ Xiaomi
อ๋อ
ใช่อันนี้คือ Xiaomi
ซึ่งมือถือก็จะราคาถูกกว่าหน่อย
ถูกกว่าครับถูกกว่าเลยถูกกว่าเยอะเลยนี่อันนี้ไม่ถึงหมื่น ไม่เกิน 15,000
อันนี้คือของแถมชิ้นที่สี่
โอเค
ต่อมาของแถมชิ้นที่ห้า
นี่ อันนี้เป็นของสัมมนาคุณพิเศษพิเศษมากๆ
ใช่
สำหรับผมโดยเฉพาะเพราะว่าตอนที่ผมไปจองเครื่องกับเขาอ่ะเขาบอกว่า Xiaomi เนี่ยจองได้แล้วใช้บัตรเนี่ยได้2ปี3ปีหรือว่า10 เดือน
ก็คือการผ่อน
ก็คือการผ่อนใช่ 0% แล้วพอมาถึงวันจริงอ่ะเหมือนกับระบบมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วมันได้สูงสุดแค่10เดือนเขาก็เลยแถมอันนี้มาให้
ก็คือ
นาฬิกา Redmi Watch 3 เป็นตัวเก่าแล้วเพราะว่าตัวใหม่มันคือ
เก่า
Redmi 4 ซึ่งผมก็มีอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> ซึ่ง
ก็ดีที่
ก็ดีขอบคุณที่แถมมาให้นะครับตัวนี้ผมเช็คราคามาตอนนี้ณปัจจุบันอะเหลือที่ประมาณ980
เมื่อกี้เช็คมาแล้วราคาสายชาร์จอยู่ที่ 1,099 บาท
ประมาณ 1,100 อย่างที่ผมบอก
ประมาณ 1,000ใช่เอาเรื่องวะ
แต่ยังไม่หมดแค่นั้นครับพี่
ยังไงครับ
มันมีของแถมสุดพิเศษอีก
มันพิเศษยังไงครับ
นี่ครับเป็น Xiaomi Series 14 Series มันเป็น Gift Box
อ๋อ
ใช่ซึ่งถ้าเกิดซื้อรุ่น Pro อ่ะมันจะได้เป็นอะไรนะ Camera Set Gear อะไรสักอย่างซึ่งมันก็เป็นเคสสำหรับ Xiaomi รุ่น Ultra แต่นี่คือรุ่นปกติเขาจะให้เป็น Gift Box ซึ่งตอนแรกไม่มีข้อมูลเลย ว่าข้างในคืออะไร
ชนะ
เปิดออกมา
สบายใจเลย
สบายใจเลย
อ่ะขอดูนี่หน่อยขอดูนี่หน่อย
อ่ะอันนี้ เป็นโปสการ์ด
อันนี้คือโปสการ์ดของเขานะครับนี่
ซึ่งเป็นลายฟิล์ม
เป็นลายฟิล์มอย่างนี้แล้วก็ข้างหลังก็เขียนเสียวหมี่สวยอยู่นะแบบว่า
สวยสวย
detail ดีอ่ะ
สวยสวยเอาไปวางตกแต่งได้เลย
ใช่ใช่ใช่ตัดได้ไหม
ฮะ
ตัดออกมาได้ไหมแค่ตรงนี้
ไม่ถึงคอผมหรอ <laughs>
<laughs> อ่ะดูนี่ดีกว่าดูนี่ดีกว่า
ดูนี้
มีอะไรบ้างครับ
อันนี้คือเคส
เคสมือถืออีกอันนึง
อุ้ย detail ดีมาก
detail ดีว่ะมันแข็งแข็งอ่ะ
แข็งแข็ง detail ดีกว่าแต่มันไม่ได้แข็งมากนะ มันก็บิดได้
ใช่แต่ว่ามันแข็งกว่าอันที่เขาแถมมาในกล่องแล้วกัน
มีความหนาด้วยมีความหนา
แล้วก็ด้านหลัง
เฮ้ยเป็นหนังเทียม
เป็นหนังใช่ด้านหลังก็ไว้เก็บการ์ดได้เก็บบัตรเก็บอะไรพวกนี้ได้ดูดีอันนี้ดูดีดูดีเลย
แล้ว
สองอันนี้คือ
อันนี้คือกล่อง อะไรวะ
ไอ้นี่
อ๋อสาย
ที่คล้องคอใช่ไหม
คล้องใช่อ๋อนี่ไง ติดกับเคสแล้วก็คล้อง เอิบเอิบคล้องคอเออก็ดีดี
ดีดีดี
แถมมาให้จะได้ไม่ต้องซื้อ
<laughs>
<laughs> ถ้าอยากแขวนก็แขวนเลย
ใช่
แล้วก็นี่ อันนี้เป็นเคส
เคสหูฟัง
หูฟัง รุ่นนี้
เฮ้ยเชี่ยไม่ดูดีว่ะ
ไง แถมเยอะแถมเยอะ
ดูดีเลยอ่ะมีที่ห้อยด้วย
เออดูดีเลย มีที่ให้ติดคลิปได้
อันนี้คือชิ้นที่3ในกล่องนี้ต่อมาชิ้นที่4ชิ้นสุดท้ายคือ
สุดท้ายคือนี่ตอนแรกอะ <coughs> ดูในเว็บอะไรเงี้ยเข้าใจว่ามันเป็นไม้เซลฟี่ ใช่แต่พอมาดูจริงๆแล้วอ่ะมันคือกันสั่นซึ่งมีสายชาร์จ
มีสายชาร์จ
คือมันเป็น gimbal เลยอ่ะ
ในยุคสมัยนี้ที่คนทำคอนเทนต์กันเยอะ gimbal คือสำคัญนะไม้กันสั่นอ่ะ
ใช่ใช่
เพราะเอาจริงๆต่อให้ถ้าพูดตามตรงอ่ะ มือถืออ่ะต่อให้บอกว่ากันสั่นแค่ไหนอ่ะ
อืม
ถ้ามี gimbal มาช่วยมันจะนิ่งมากๆ
ใช่แล้วก็มันไม่ใช่แค่ gimbal ธรรมดาด้วยพี่
มันคือไงครับ
มันคือ gimbal ยืดได้เลยพี่ <laughs> เป็นไง
อันนี้คือยืดสุดยัง
ยืดสุดแล้วครับมันคือ
เฮ้ย
gimbal ยืดได้อะพี่
ไหนลองยืดไปไกลๆหน่อยดิ
นี่เผื่อเราอยากเซลฟี่อันนี้พี่อันนี้
เฮีย เฮ้ย เฮ้ยไอ้บ้า คือ gimbal มันยืดไม่ได้ขนาดนี้นะ
<laughs> ใช่ใช่
แบบทั่วๆไปอ่ะ
แล้วก็มีนี่ตั้งได้
มี tripod
เออเผื่อสายคอนเทนต์อ่ะเออมันทำให้ถ่ายคอนเทนต์ง่ายขึ้นสมมติว่าเราไปเที่ยวแล้วก็ไม่มีใครถือของให้ไม่มีใครถ่ายให้ก็นี่เลยตั้งปุ๊บ
ไลฟ์
ใส่ปุ๊บปุ๊บนี่ ใส่ปุ๊บแล้วมันก็ stabilize ให้หรือถ้าไม่อยาก
เชี่ย
stabilize ก็ล็อกได้ มันก็จะนิ่งให้เลยอย่างนี้
โอ้ก็เป็นเหมือนขาตั้งเข้าไปได้เลย
ใช่เหมือนขาตั้งเลยแล้วเวลาเดินถ่ายอะไรเงี้ยมันก็จะไม่สั่นอย่างนี้ถ้าเกิดเปิดเครื่องนะมันก็จะเป็นฟืบฟืบใส่คอนเทนต์รู้ดีไอ้
เชี่ย
gimbal แบบเนี้ยออฟฟิศเราก็มี
ใช่
แต่ตอนนั้นราคาประมาณ1,000ใช่ไหม
หลักพันใช่
หลักพันต้นๆเลย
เกินคาดว่ะคือตีมูลค่าประมาณแบบเบ็ดเสร็จของแถมอ่ะประมาณ 7-8 พันได้
ใช่
คือ accessory ที่ว่าต้องมีอ่ะมีให้หมดแล้ว
กลม
ใช่คือไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มแล้วอ่ะ
ๆใช่ ใช่ ครบ
มือถือหนึ่งเครื่องพร้อมของแถมคุณอยู่ได้ไปอีก3
อืม
ปี
ใช่ยาวๆเลย
มือถือเครื่องเท่าไหร่นะ
มือถือเครื่องละ 29,990
30,000มีทอนทำไมถึงเลือกใช้เสี่ยวหมี่
ทำไมถึงได้ใช้เสี่ยวมี่ใช่ไหมครับ
นี่เป็นพรีเซนเตอร์เสี่ยวหมี่ป่ะครับเนี่ย
คือ
หรือเปล่าครับ
อันนี้ไม่ใช่พรีเซนเตอร์นะครับแต่ว่าชอบมันอยู่แล้วถ้าจะจ้างผมก็ดีครับผมเป็นช่างภาพอยู่แล้วด้วย
เอามือถือขึ้นมาเอามือถือขึ้นมา
อันนี้คือมันสูงมากเลย50เมกะพิกเซลทุกเลน
ทุกเลน
ทุกเลนครับมันจะมีอะไรนะมี tele wide กับเลนส์ 1x ปกติ ทุกเลนส์คือ50เมกะพิกเซลหมดเลย
ทำไมถึงซื้อเสี่ยวมี่
ทำไมถึงซื้อใช่ไหมครับส่วนตัวเลยนะผมชอบ ความจริงจังของมันเล็กน้อยนิดนึงคือไม่ได้อยากจะเป็นแบบกล้องจริงจังมากแต่ว่าสมมติว่าผมไปถ่ายเล่นอย่างเงี้ยผมก็ไม่อยากถ่ายรูปที่มันแบบว่าที่ดูรู้ว่าเป็นกล้องมือถืออะไรขนาดนั้น
คือ อ่าฮะ
เพราะว่าผมก็เป็นช่างภาพอยู่แล้วผมอยาก ดึงสีเพิ่มอยากดึงอะไรเพิ่มที่มันได้สูงมากๆอ่ะการซื้อมือถืออ่ะคือจะบอกว่าอะไรดีกว่ามันก็พูดยากอ่ะแต่ว่าจะบอกว่าอะไรเหมาะกับเรามากกว่าอันเนี้ยเหมาะกับผมมากกว่าอันนี้อาจจะเหมาะกับพี่มากกว่า
อืม
มันก็ต้องดูว่าอะไรคือสำคัญสำหรับเรา
มารู้สึกมันจะซีเรียสจริงจังเกินไปแล้วผมมี challenge ให้คุณ
อ่า ครับ challenge ด้วยเหรอ
ผมมี challenge ให้คุณ
อะไรฮะ
ในโปสการ์ดอันเนี้ย
ครับ
เขาบอกว่าถ่ายโดย Xiaomi 14
ครับ
ผมอยากให้คุณอ่ะคุณบอกในคลิปเนี่ยว่าคุณคือช่างภาพคุณคือตากล้อง
อ่า
ผมอยากให้คุณถ่ายรูปให้ได้แบบนี้
อ่า แบบนี้
เป็นไฟเส้นๆอย่างนี้แหละ
อ่า
ผมอยากให้คุณถ่ายรูปนี้ท้ายคลิปด้วยแหละ
อืม ถ่ายคลิปนะฮะ
ตามนั้นครับประมาณนี้ถ้าใครชอบคลิปมาแกะกล่องแบบนี้คลิปที่รู้สึกว่ามันเป็นตัวตนเราแล้วกัน
ครับ ครับ
ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับในคลิปหน้าถ้าอยากเห็นเรามาแกะกล่องนี้อีกหรือซื้อของอะไรมานั่งแกะให้ดูหรือคอนเทนต์อื่นๆก็ฝากติดตามไว้ด้วย
อืมได้ครับ
หรือคอมเมนต์ไว้นะครับว่า Buy Box อะ Pop Mart อะ
อ๋อ
Pop Mart อะซินเซียนอะ
โอ้
คูโบอะคูโบอะ
โอ้โห
คูโบอะ
โอ้โห
นี่ต้องบอกอ่ะเขาเก็บสะสมคูโบนะครับ
เดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยว
เขาซื้อ box set มาแล้วนะครับถ้าอยากเห็นคอมเมนต์ไปเลยครับต่อไปเจอกันแน่
ถ้าอยากเห็นคอมเมนต์ได้นะครับ
ถ้าคอมเมนต์มาซื้อเลย
ก็เอ้ยแล้วก็ดิมันก็ดูก่อนแต่ว่าคอมเมนต์มาได้ถ้าเกิดอยากดูนะฮะ
แล้วก็
อืม
ในSukhumMitrเราไม่ได้มีแค่คอนเทนต์อะไรแบบนี้เรามีคอนเทนต์เล่นเกมบอร์ดเกมหรืออะไรต่างๆด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วก็จริงๆมีคอนเทนต์อีกเยอะเลยลงทุกแพลตฟอร์มลงทุกวัน
อ่า ใช่ใช่ ครับ
มีใน Facebook Reels IG Reels YouTube Short แล้วก็ TikTok นะครับลงทุกวันแล้วก็คอนเทนต์ใหญ่ๆแบบนี้
ครับ ครับผม
ใน YouTube ก็มีลงทุกวันศุกร์ตอน 1 ทุ่ม
ทุกวันศุกร์ครับอืม
หรือบางทีอาจจะมีมากกว่านั้นก็ลองติดตามไว้ด้วยนะครับ
อืมครับผม
ลาไปด้วย Xiaomi 14 Series
นะเราไปด้วยรูปถ่ายผมนี่แหละ
<laughs> ไปครับไปดูท้ายคลิปกัน
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่อโศก ก็จะเขินๆหน่อยเพราะว่าพูดคนเดียว แล้วจะให้ดูว่าผมจะถ่ายรูปตรงไหน ตรงนี้ครับ ตรงนี้คือจุดที่ผมเล็งเอาไว้แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะ เร่งสีท้องฟ้าให้มันเป็นสีน้ำเงินเข้มๆขึ้นมาหน่อยไม่รู้จะทำได้เปล่าเดี๋ยวลองดูเราใช้เลนส์ซูมสุด เลยอาจจะเป็นแนวตั้งมั้งไม่รู้ไม่แน่ใจลองดูก่อน โอเคครับเราควรจะถ่ายมุมนี้ แล้วก็ใช้โหมด RAW คิดว่ามันยัง ไกลไปหน่อย เอาเป็น tele คูณ 5แล้วก็ White balance แบบ3,600แล้วกัน speed shutter เอาสักประมาณ 4อะ4มันอาจจะสว่างเกินไปนิดนึง แต่ผมมี ND filter ดูหน่อยซิ เฮ้ยก็โอเค แต่มันมี reflect นิดนึง กล้องสั่นกล้องสั่น ที่ไปถ่ายรูปเล่นมาก็คิดว่ารูปเดียวมันน่าจะไม่หนำใจกับการ เห็นพลังของ Xiaomi 14 นะครับ ก็เลยไปถ่ายรูปเล่นมานิดนึงเป็นรูปตอนกลางคืนก็ไม่ได้ปรับอะไรเยอะเลย ส่วนใหญ่ใช้โหมด auto ด้วยซ้ำก็ถือว่าได้ดีแล้ว แล้วก็มี skin tone ของ Leica ที่เป็น black and white ด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าใครใช้ Xiaomi เหมือนกันก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ขอ แค่นี้ก่อนลาไปก่อน สวัสดีครับ